สวัสดีตอนเย็นเด้อจ้า สวัสดีเพื่อนๆและผู้ติดตาม คนตอนนี้เราก็ถึงสุวรรณภูมิแล้ว ตอนนี้เราจะมาหา อะไรนะ จะมา หาไอเซเว่นอยู่สุวรรณภูมินะเขาว่าชั้น 3อ่ะ จะเดินไปทางไหน เดินหาเจอไหมเนี่ยวันเนี้ย คนเยอะมาก นี่ ดูบรรยากาศ คน ร้านเบเกอร์คิง มีร้านไชน่าทาวน์ เซเว่นนะจะตามหาเซเว่น เซเว่นอยู่ตรงไหนเนาะ ร้านเซเว่นจ้า อันนี้ร้านอะไรไทย อาหารไทย จะเห็นไหมเซเว่น ทุกคนจะเห็นไหมเนี่ยเซเว่น คึกคักมาก คนเยอะมาก วันนี้วันที่ 4นะจ๊ะตอนเย็น
เอเลี่ยนหลับหรือเปล่า
เราก็พามาชมบรรยากาศสุวรรณภูมิจ้ากินข้าวนอกบ้านนะจ๊ะวันนี้ตอนเย็นอ่ะ คือแบบสนามบินใหญ่มาก จะหาร้านอาหารแต่ละทีเนี่ยโอ้โหโคตรเซ็ง คือมันเหนื่อยน่ะ สนามบินมันใหญ่แล้วก็มันเลยเหนื่อยมันก็เลยต้องบ่น
ก็บอกว่ายอมมาเป็นตัว
คนก็คึกคักจ้า ใกล้จะเจอเซเว่นแล้ว เดินเอาหอบเลยนะเนี่ย เดินเอาหอบเลยนะจ๊ะทุกคน นี่แมคโดนัลล์ อันนี้สเต็ก โคฮอตนะลี พวกลี จะเห็นเซเว่นไหมเนี่ย เดินมาเป็นกิโลแล้ว ไกลมากจ้าทุกคนก็บอกว่าเซเว่นจะอยู่ชั้น 3นี่แหละ ก็มาตามนัดเขานี่แหละเราเดินหาอยู่เลยยังไม่เจอเลย บางร้านแถวนี้ก็จะปิดนะเขายังไม่เปิดให้บริการ เราก็เดินมาไกลมาก มีแต่ชาวต่างชาติ พูดภาษาอะไรกันไม่รู้หลายภาษาเหลือเกิน เราก็งง ได้แต่งง ทำหน้าสวยๆแล้วก็งง ชีวิตไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเห็นแล้วจ้า วันนี้เราก็เห็นเซเว่นแล้วในที่สุด แวะซื้อของใช้ส่วนตัวก่อนเข้ากิ่งแก้วเด้อจ้า ตามหาเจอแล้วจ้าร้านใหญ่มากทุกคนขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีกันยามเย็นนะจ๊ะที่สนามบินสุวรรณภูมิบ๊ายบาย จ้า